ว้าวเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ตอนนี้เราถูกขังแล้วแต่เดี๋ยว หยุดไวๆก่อน ดูเหมือนจะมีอะไรน่าสนใจอยู่ที่นี่ แมรี่เธอกำลังทำอะไรน่ะ ฉันพยายามจะเปิดกล่องนี้ ฉันสงสัยจังว่าอะไรอยู่ข้างใน มาดูกัน ดูสิมีอย่างอื่นอยู่ตรงนั้นด้วยต้องเป็นกุญแจแน่นอนที่อยู่ในกล่องพวกนี้ ฉันไม่ล้วงมือเข้าไปแน่ๆงั้นมานับเลขกัน ฉันต้องเป็นคนหยิบกุญแจสินะ แต่เหมือนว่าฉันต้องควานหากุญแจ โอ้ มีอะไรเปียกๆอยู่ข้างใน น่าจะเป็นน้ำธรรมดา เอาล่ะมาดูกัน นี่มันไม่ใช่กุญแจนี่แต่เป็นปลา ดูสิมันสวยขนาดไหนฉันจะเอามันกลับลงไปในน้ำให้เร็วที่สุด เราอยากได้อย่างอื่นมากกว่า และเราก็เจอกุญแจแล้วแมรี่มากับฉันสิกุญแจสีแดงหมายความว่าเธอต้องใช้มันเปิดกล่องสีแดง มาดูกันเถอะมีอะไรอีกข้างใน เดี๋ยวก่อนนี่มันระเบิดไดนาไมต์ข้างใน ระเบิดไดนาไมต์ ระเบิดไดนาไมต์ โอ้น่ากลัวสุดๆเราจะทำยังไงดี ฉันมีความคิดดีๆแล้วหวังว่าฉันพกที่ตัดสายไฟมาด้วยนะ นี่ไงล่ะ แมรี่เธออยากเป็นคนตัดไหม เธอทำเองดีกว่า ฉันจะลองดูหวังว่าฉันจะไม่ระเบิดไปพร้อมกับระเบิดไดนาไมต์นะ ดูเหมือนว่าสีเหลืองจะเป็นสีที่ถูกนะ มันได้ผล มันไม่ได้ผลต่างหาก แต่ตอนนี้ฉันต้องการไม้ขนไก่ เฮ้ย
Bingo!
นี่มันแย่สุดๆ
Please.
แมรี่หยุดเล่นได้แล้วไปเอากุญแจอันต่อไปกันเถอะ เร็วเข้า เอาล่ะฉันเข้มแข็งฉันทำได้ สงสัยจังว่ามันคืออะไร ดูเหมือนว่าจะมีหู โอ้ ใช่แล้วมันคือเยลลี่หมี แต่มันก็ยังอร่อยด้วยแต่ฉันต้องรีบหากุญแจแล้ว นี่ไงล่ะ และฉันจะไม่ทำมันหล่น โอ้ มีอาเปิดกล่องสิ
Cool.
อยู่ตรงนี้ไงเปิดเองเลย
Thank you.
งั้นมาดูกัน
Hmm?
ว้าว
Wow!
ฉันมี glitter เต็มหน้าไปหมดเลย เธอแต่งหน้าสวยๆได้เลย
Yeah!
เธอจะแต่งหน้าไปทำไม ไปหากุญแจอันใหม่ดีกว่า
Let's go!
หวังว่าจะไม่มีอะไรน่ากลัวข้างในนะ น่าสนใจจังมีบางอย่างเคลื่อนไหว บางทีอาจจะเป็นไดโนเสาร์หรือจระเข้ ไม่หรอกมันใหญ่เกินไปมาดูว่าอะไรอยู่ข้างใน ว้าว ฉันไม่เคยเห็นกิ้งก่าคาเมเลียนตัวเป็นๆมาก่อนเลย น่ารักจัง ฉันว่าฉันส่งมันกลับไปพักผ่อนดีกว่า ฉันแค่ต้องการกุญแจ นี่ไงล่ะ ถึงเวลาเปิดกล่องสีเขียวแล้ว เอาละมาดูกัน สงสัยจังว่าข้างในเป็นอะไร แล้วจะใช้ปืนยิงเงินยังไงเนี่ย
Oh.
โอ้มาดูกัน ว้าว มีเงินเท่าไหร่กันเนี่ย และทั้งหมดเป็นของฉัน ฉันรู้สึกเป็นสาวที่รวยที่สุดในโลก กลิ่นของเงิน ฉันรวยสุดๆ ถึงเวลาเลิกเพ้อฝันได้แล้ว เอาเงินมาให้ฉัน แล้วก็ไปเอากุญแจอันต่อไปได้แล้ว
Oh. Hmm.
ถ้าฉันแอบดูนิดหน่อย ฉันเห็นหมดนะ งั้นฉันจะเอากุญแจออกมาอย่างซื่อตรง ฉันรับรู้ได้ถึงสัมผัสดีๆ มันให้ความรู้สึกเหมือนทรายเหนียวๆ และนี่ไงล่ะกุญแจ ถึงเวลาเปิดกล่องสีน้ำเงินแล้ว เอาล่ะ มันมีอะไรอยู่ข้างในนะ อะไรเนี่ย
What?
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันดึงเชือก ว้าว พอดึงเชือกออกมามีเม็ดออบิสออกมาด้วย ดึงอีกสิ ฉันคือราชินีเม็ดออบิส เจ๋ง ว้าวว้าวว้าว และดูเหมือนมีกุญแจปรากฏขึ้นมาแล้ว ถึงเวลาที่ฉันต้องไปเอาบ้าง สงสัยจังว่าอะไรข้างใน อะ มันคือไส้เดือน เราต้องเอากุญแจออกมาให้เร็วที่สุด จะได้ไม่ต้องจับมันอีก อีฉันจะอ้วก แมรี่ช่วยฉันด้วย เฮ้ย เธอยังชั่ว เจ๋งจัง ฉันได้โต๊ะสีชมพู ข้างในก็เป็นสีชมพูด้วย แต่โฟมมันไม่น่ารักเท่าไหร่นะ ฮ่าฮ่านั่นตลกจัง เธอคิดว่าตลกเหรอ งั้นฉันจะเป่ามันใส่เธอ แมรี่ตาเธอแล้ว หลังจากรอบไส้เดือน ฉันก็กลัวที่จะเอามือเข้าไปข้างใน มันเป็นอะไรที่น่าขยะแขยงอีกแล้วเหรอ แต่เธอต้องเอากุญแจนะ ฉันผ่านรอบไส้เดือนมาได้ ถึงจะน่ากลัวแค่ไหนเธอก็ต้องผ่านไปให้ได้ มันคืออะไรอะ มันคือลูกตา มันคือเยลลี่ และมันอร่อยด้วย เธอเป็นอะไรไป มันก็แค่ขนม หากุญแจต่อไปสิ อยู่นี่ไง งั้นก็ถึงเวลาของตู้สีฟ้า ไปเปิดมันกัน เราไม่ไหวแล้วที่จะดูว่าอะไรอยู่ข้างใน มีอาเธออยากเป็นคนกดปุ่มไหม เรียบร้อย
Oh.
เดี๋ยวนะอะไรกัน ดีนะที่ฉันเป็นคนกดไม่อย่างนั้นฉันคงต้องเป็นคนยืนให้สีฟ้ามากๆนั้นหล่นลงมาใส่ งั้นฉันจะไปเอากุญแจอันต่อไปดีกว่า นี่มันอะไรกัน ผมเหรอ น่าขยะแขยงสุดๆเลยอี แล้วโยนมาที่ฉันทำไม ยายน่ารังเกียจสุดๆฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ก็นะแล้วกุญแจอยู่ไหนกันอ๋ออยู่นี่ไงถึงเวลาปลดล็อกกล่องที่มืดที่สุดแล้ว
Hey, come on!
แต่ปรากฏว่ากล่องที่มืดที่สุดมันมีขนมอยู่ข้างใน
Yummy.
คุกกี้ และมันเต็มไปด้วยโอรีโอ มีอาขอให้ฉันบ้างสิ อ๋อขอบคุณนะ
What? Oh my god.
มีอาเธอนี่ตะกะมากเลยเธอกินคุกกี้คนเดียวจนหมดเลย อ๋อก็มันอร่อยมาก ก่อนอื่นฉันต้องหากุญแจ มันคืออะไรเหนียวๆเมือกๆน่าจะเป็นไข่ดิบ แต่ฉันต้องหากุญแจ อ๋อนี่ไงล่ะ มาดูกันเลยว่าอะไรอยู่ข้างในกล่องสีเหลือง มีอาเธอจะเปิดมันไหม แน่นอนว่าเธออยากแต่ฉันไม่ให้หรอกถอยไปเถอะ ฉันเลยว่ามีอะไรเจ๋งๆอยู่ข้างใน
Hmm?
ฮะมีอะไรเจ๋งๆอยู่ข้างในจริงๆด้วย ฮ่าฉันไม่เคยเห็นอะไรตลกขนาดนี้มาก่อนเลย หยุดหัวเราะนะไปเอากุญแจดอกสุดท้ายดีกว่า เราเข้ามีอา ก็ได้เจ้าลูกเจี๊ยบ เอาล่ะ อะไรอยู่ข้างในน่ะ มันคือหนอน เราต้องรีบเอากุญแจออกมาให้ได้ ฉันกลัวจนเกือบจะเป็นลมแน่ หวังว่ามันจะมีอะไรดีอยู่ในตู้นะ มันคือกุญแจสู่อิสรภาพของเรา เราผ่าน challenge นี้ไปได้แล้ว ถึงเวลาออกไปแล้ว นั่นมันเยี่ยมไปเลย เราต้องไปแล้ว มันได้ผล ออกไปกันเถอะ ฉันพร้อมที่จะเริ่มแล้ว ไม่ว่ากันนะมีอา นี่มันเซอร์ไพรส์สุดๆ เสียใจด้วยนะซูซี่ ฉันไม่ชอบกินเผ็ด มันทำให้ท้องไส้ฉันปั่นป่วน หยุดหัวเราะเลยนะมีอาดูของเธอสิ ช็อกโกแลตคินเดอร์
Yummy.
โชคดีสุดๆ ฉันชอบช็อกโกแลต ในความคิดของฉันในโลกนี้ไม่มีอะไรอร่อยไปกว่านี้แล้ว ซูซี่หุบปากหน่อย และถอยไปห่างๆด้วย แล้วฉันจะทำยังไงดี ฉันไม่อยากกินพริกนี่ บางทีช็อกโกแลตอาจจะช่วยได้ และมันทำให้อร่อยขึ้นด้วย เดี๋ยวฉันจะลองดู เดี๋ยวก่อนสิ ฉันจะไม่ได้รีบไปไหนนี่ และฉันก็มีความคิดที่ดีแล้ว เธอกำลังทำอะไรน่ะ เธอแค่เลียช็อกโกแลตไม่ได้นะ เธอต้องกินมันทั้งหมด รู้อยู่แล้วว่าเธอจะไม่ปล่อยให้ฉันทำก็ได้ มันดูกัน ฉันเอาอยู่ แถมยังไม่เหงื่อออกด้วย เอาไม่นะ
What?
มันกำลังมีไฟปะทุอยู่ในตัวฉัน ดูเหมือนว่าฉันต้องใช้ที่ป้องกันดีๆ ฉันเก็บมันไว้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ช่วยฉันด้วย เธอพ่นไฟไปทางอื่นได้ไหมซูซี่ โทษทีฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ ฉันต้องการดื่มอะไรก็ได้ ฮ่อดีขึ้นเยอะเลย ค่อยโล่งหน่อย มันจบแล้วเหรอ ฉันดีใจด้วยนะ เธอหัวเราะทำไมซูซี่ หน้าเธอมีเขม่าวควันไง หวังว่ามันออกแล้วนะ ไม่จริง ช็อกโกแลตไข่ของฉันละลายหมดแล้ว มันเป็นอุบัติเหตุนะ จริงๆนะ ช่างเถอะมันช่วยไม่ได้นี่นะ ว้าว มีของขวัญอยู่ข้างใน เยี่ยม ดูสิ มันมีคินเดอร์อีกอันอยู่ข้างในด้วย เจ๋ง นี่สิโชคดี เราต้องเอาที่ห่อออกก่อนเดี๋ยวนี้ ดูดิ ดีขึ้นเยอะเลย พอเอาที่ห่อออก ตอนนี้ฉันก็จะกินมัน ฉันจะจุ่มไข่ในช็อกโกแลตให้ชุ่ม แบ่งให้ฉันด้วย อย่าแม้แต่จะฝันซูซี่ เธอทำลายไข่อันแรกไปแล้ว เธอจะไม่ได้กินหรอก ยายตะกละ จานใหม่เยี่ยมเลย มาเปิดพร้อมกันเถอะ ดูสิ มันคือ Pop It ดูดีมากเลย ฉันอยากจับมันเป็นคนแรก แปลกจัง ปุ่มมันกดไม่ได้ ฉันไม่เข้าใจเลย มันพังแล้วเหรอ ฉันก็ไม่รู้ ลองดูมันใกล้ๆสิ โอ้ไม่นะ ฉันเจาะมันทะลุเลย ตอนนี้มันมีรูด้วย ทุกอย่างมันแปลกมาก แต่ Pop It ของฉันมันกลิ่นน่ากินจัง
Oh.
มาลองชิมกัน ว้าว มันคือเยลลี่ เยี่ยมเซอร์ไพรส์สุดๆ แน่นอนว่าของฉันก็ต้องกินได้ แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ได้อะฉันกัดมันไม่ได้ มันเหนียวมาก ฟันฉันจะหักแล้วอ้อมันเจ็บมาก มันตีหน้าฉันด้วย ครั้งต่อไปเธอไม่ควรหยิบทุกสิ่งเข้าปากนะ โทษทีแต่ฉันไม่มีเวลาให้เรื่องสาระของเธอแล้ว ถึงเวลากินแล้ว ใช่ ช็อกโกแลตยิ่งทำให้มันอร่อยขึ้นอีก อร่อยสุดๆเลย ฉันไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
What?
ให้ฉันชิมบ้างสิมีอา อย่างน้อยก็แบ่งให้ฉันชิ้นเล็กๆนะ ไม่ ฉันรู้อยู่แล้ว งั้นฉันจะนั่งเล่นมันก็ได้ หยุดก่อน ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว ฉันจะลองใส่ช็อกโกแลตลงใน Pop It ฉันมั่นใจว่ามันต้องอร่อยแน่ๆ นี่เธอกำลังไปไหนนะซูซี่ ฉันต้องเอามันไปแช่ในตู้เย็น ช็อกโกแลตจะได้แข็งตัวแค่นี้ และตอนนี้ฉันก็ต้องรอแป๊บหนึ่งโอ้ฉันว่ามันแข็งแล้ว เอามันออกมาได้ ว้าว ช็อกโกแลตแข็งแล้ว ฉันจะได้ลองมันแล้ว เธอไปไหนมานะซูซี่ เดี๋ยวเธอก็เข้าใจทุกอย่าง ฉันใส่ช็อกโกแลตใน Pop It ของฉัน เอามันไปแช่เย็น ดูสิว่ามันเป็นอะไรออกมา
Yummy.
เยี่ยมไปเลย ฉันว่าเธอสามารถเพิ่มช็อกโกแลตได้อีก งั้นก็ถึงเวลาลองแล้ว อ่ะนี่มันดีมากเลย ช็อกโกแลตละลายในปาก
Mmm. What?
ฉันไม่สงสัยเลย มันต้องอร่อยสุดๆแน่ เธอจะให้ฉันลองบ้างไหม รู้อยู่แล้วว่าเธอไม่ให้อีจอมตะกะ
Oh.
แต่ก็ช่างเถอะเดี๋ยวฉันหาทางเอง Pop It ของซูซี่เป็นของฉันแล้ว โอ้รู้สึกดีจัง อยากกดอีก อีกรอบ อีกรอบ มันติดมากเลย เนี่ยมันทำตามใจของตัวเอง จริงๆ แล้วเอาของคนอื่นไปมันไม่ดีนะ เธอไม่ต้องใช้ Pop It หรอก เอามาให้ฉัน เอามาให้ฉัน เธอทำอะไรลงไปนะมีอา เราทำมันขาดแล้ว ซูซี่อยู่ไหน เธอเป็นอะไรไหม แต่ Pop It มันพังหมดแล้วอะเธอไม่ควรทำแบบนั้นเลย มันเป็นความผิดของเธอโอ้เหลือครึ่งหนึ่งก็ยังสนุกได้ บางทีเธอจะพูดถูก มันยังใช้ได้ เยี่ยม ฉันรอต่อไปไม่ไหวที่จะเปิดมันแล้ว งั้นก็เปิดเลยซูซี่ ข้าวโพดเหรอ
What?
บางทีเธออาจจะโชคดีกว่าก็ได้ มาดูกันเถอะ
Okay.
ไอศครีมแท่ง
Mmm, yummy.
เธอพูดถูก ทำไมฉันถึงไม่โชคดีบ้าง ฉันอยากได้แบบเธอ ฉันแบ่งให้ได้นะ ขอบคุณ เธอทำอะไรนะมีอา มันไม่ตลกเลย แต่ในความคิดฉันมันตลกสุดๆ ฉันก็แค่อยากทำอะไรสนุกๆนะ
Wow.
โอ้ว้าว นี่มันอร่อยมาก มันเข้ากันกับช็อกโกแลตสุดๆ นี่แหละสิ่งที่เรียกว่าไอติม ฉันหวังว่าฉันจะได้กินบ้าง ฉันว่าฉันบอกไปแล้วนะ ฉันจะกินได้โดยไม่ต้องให้เธอช่วย อร่อยจัง ฉันว่าฉันไปสอนให้กินไอติมเคลือบช็อกโกแลตได้เลย ฉันว่าฉันทำได้ดีกว่าเธอแน่นอน อร่อย เธอไม่คิดว่าในนี้มันหนาวเกินไปเหรอ
What?
ฉันขยับไม่ได้อะ นี่เกิดอะไรขึ้นกับเธอมีอา แปลกจัง ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย โอ้เธอแข็งไปแล้ว งั้นก็เยี่ยมไปเลย ในที่สุดฉันก็ได้ลองไอศครีมแล้ว จะไม่มีใครหยุดฉันได้ด้วย และมันออกมาเยี่ยมมากเลย เชื่อฉันเถอะมีอา ฉันจัดการไอศครีมได้ดีๆพอๆกับเธอ
Mmm.
เธอเอาของฉันไป ฉันคิดไปเองหรือเปล่า หรือว่าเธอพูดอะไรบางอย่างหรือเปล่านะโทษทีฉันไม่ได้ยินเลย เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะทำให้เธออุ่นขึ้น ฉันมั่นใจว่าที่เผาจะช่วยเธอได้ เป็นไงบ้างมีอารู้สึกดีขึ้นไหม โอ้ฉันขยับได้อีกครั้งแล้วก็ยังชั่วขอบคุณนะซูซี่ เธอช่วยฉันไว้เอาไม่นะไอศครีมของฉันเธอกินมัน คิดว่ามันเป็นรางวัลให้ฉันละกัน อ๋อเหรองั้นเธอกินข้าวโพดนั่นได้ละกัน บางทีช็อกโกแลตอาจจะทำให้มันอร่อยก็ได้ เดี๋ยวมาดูกัน ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ มันไม่อร่อยเลย มันไม่เข้ากันสุดๆเธอกำลังทำอะไรนะซูซี่ฉันจำได้ว่าเราสามารถทำอย่างอื่นได้จากข้าวโพด เพื่อที่จะทำมันฉันต้องการเม็ดข้าวโพดส่วนที่เหลือก็โยนทิ้งไปเลย
Oh.
แล้วทำไมเธอต้องใช้กระทะด้วย เธอยังคิดไม่ออกอีกเหรอฉันกำลังจะทำป๊อปคอร์น วิธีทำก็แค่อุ่นเม็ดข้าวโพดให้สุก โอ้มันบินว่อนไปเลยฉันไม่คาดไว้เลยแล้วก็เสร็จแล้ว เจ๋งสุดๆนี่เป็นความคิดที่ดีมาก ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องชอบฉันชอบข้าวโพดในรูปแบบนี้มากกว่า ยังขาดไปก็แค่ช็อกโกแลต แต่ฉันจะแก้ไขมันเดี๋ยวนี้ สวยงามมาก ช็อกโกแลตมันลงตัวสุดๆและตอนนี้จานของฉันก็พร้อมแล้ว เอาล่ะรสชาติของมันสุดจะบรรยายเลย ฉันอยากกินเพิ่มเพิ่มอีก ซูซี่จำได้ไหมว่าเราเป็นเพื่อนรักกันน่ะ
Hmm.
งั้นฉันก็จะแบ่งให้เธอด้วยใช่ไหมล่ะก็ได้ งั้นรับไปนะ แต่เธอยังไม่ลงปากของฉันเลยแรงดีๆสิฉันรับไม่ได้เลย โทษทีสายตาฉันไม่ค่อยดีน่ะ เธอไม่แม้แต่พยายามด้วยซ้ำ ฉันเหนื่อยแล้วโทษที เอาป๊อปคอร์นมาให้ฉันฉันจะกินมันเองโดยไม่ต้องช่วย จริงๆมันเป็นของฉันนะโอ้ยเธอทำมันหกแล้ว รีบรับมันด้วยปากเร็วเข้าสนุกจัง ไม่ยุติธรรมเลย ฉันว่ามันยุติธรรมดีออกป๊อปคอร์นสำหรับฉันและถังสำหรับเธอ ของอร่อยครั้งใหม่เยี่ยมครั้งนี้ฉันเป็นคนแรก ว้าวโค้ก
Wow!
ชัดเลยเธอโชคดีอีกแล้ว
Hmm.
สงสัยจังว่าเธอได้อะไรบรอกโคลี่เหรอ ไม่เอาฉันอยากได้โค้ก ขี้แพ้กินสิ หยุดล้อได้แล้วนะมีอา อะไรฉันไม่ได้ล้อสักหน่อยฉันก็แค่มีความสุขกับความสำเร็จของฉันและกำลังจินตนาการว่าฉันกำลังดื่มช็อกโกแลตกับโค้ก ไม่เสียเวลาดีกว่า โอ้ใช่เลยฉันรอไม่ไหวแล้ว เป็นรสชาติของความสดชื่นสุดๆเยี่ยมตอนนี้ก็ถึงเวลาดื่มมันกับช็อกโกแลต เอาล่ะมาดูกัน เยี่ยมน้ำเต็มขวดเลย เอ๊ะทำไมมันไม่ออกมาล่ะดูเหมือนมันเข้มข้นเกินไปไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะลองบีบมันออกมาฉันมีแรงพอสำหรับเรื่องนี้ เอ๊ะนี่มันอะไรกันฉันเล็งพลาดแล้วมันไม่ได้เข้าปากฉันหน้าฉันเลอะเทอะไปหมดเลย ซุ่มซ่ามจริงๆนะเธอ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนั่นแหละ โอ้อร่อยจังฉันพร้อมจะกินจนหยดสุดท้ายเลย ว้าว ดูเหมือนมันอร่อยมากจริงๆ แบ่งฉันบ้างสิ ไม่ เธอก็มีบรอกโคลี่ยังไงล่ะ กินสิ ขอบคุณที่ซ้ำเติมนะ ฉันจะไม่ลืมเลย เหม็นเขียวสุดๆ ต้องใส่ช็อกโกแลตเยอะๆโดยด่วน ถึงจะเอากลิ่นเหม็นออกไปได้ ในสถานการณ์แบบนี้มันไม่ช่วยสักนิดเลย น่าขยะแขยงสุดๆ ฉันไม่แนะนำให้ใครกินมันเลย อย่าบังคับให้ฉันต้องใจร้าย เธอต้องกินมันให้หมด
Okay.
ถ้าเธอยืนยันแบบนั้นก็ได้
P.U.
แต่เชื่อฉันเถอะ มันออกมาไม่ดีแน่ๆ แม่จ๋า หนูกลัว ที่จะเอามันเข้าปาก ฉันต้องทำมันเร็วๆ ทำอย่างนี้ฉันถึงจะไม่ได้รับรสชาติของมัน ไม่ ฉันยังได้รับรสชาติของมันอยู่ดี มันยังเหลืออยู่อีกเยอะเลย ต้องรีบกินแล้วมันจะได้จบสักที เอาจริงๆ ฉันรู้สึกเห็นใจซูซี่นิดหน่อยนะ แต่นั่นก็ไม่ช่วยหยุดให้เธอบังคับฉันให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ มันเป็นกฎต่างหาก หยุดคร่ำครวญได้แล้ว หมดสักที นั่นคือชิ้นสุดท้ายแล้ว เธอพอใจหรือยัง ว้าว เธอมีพุงเหมือนฮิปโปเลย เอาไม่นะ มีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น หยุดนะซูซี่ เธอทำให้อากาศเป็นพิษ โทษที ถึงเวลาบอกลากันแล้ว แต่ไม่ต้องเสียใจนะ พวกเราจะรอเธออยู่ที่ช่องนี้ บ๊ายบาย